ปรีด one two three five ท่าแรกเป็นท่าโบกแท็กซี่ วันนี้ใครยังโสดชูมือขึ้นมาสูงๆ ไอ้เหี้ยถ้ากูไม่มีโต๊ะนี่ตายเลยนะเนี่ย นับ1 ถึง 3ไปโบกพร้อมกันเตรียมตัวเด้อเอ้า1 2 1 2 3เอ้าโบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบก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 อ่ะโบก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 ลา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  ท่าต่อไปครับท่าที่สองเป็นท่ารีดผ้า สำหรับผู้ชายนะครับเอามือจับหำตัวเอง